เริ่มที่เกาะแรกเราจะไปเกาะ หาดพระนางนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางไปเกาะที่2นะครับ ซึ่งจะเดินทางไปที่เกาะปอดะ ซึ่งสวยเอามากๆเลย ถ้าหากใครได้ ไปเยี่ยมชม และทุกคนจะติดใจครับ ออกจากเกาะปอดะเราก็เดินทางไปเกาะที่3นะครับ ซึ่งเป็นเกาะไก่สำหรับดำน้ำดูปลา ไปชมกันครับ ขณะนั่งเรืออยู่ในขณะนี้ เหลือเชื่อนะครับ แดดไม่ร้อนเลยครับผม ทั้งผู้ใหญ่และเด็กๆ โอ้ยสบายใจกันมากเลยนะครับ ในการนั่งเรือครั้งนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าเราจะไปเกาะ ต่อไปคือเกาะอะไรครับ ขณะนี้เรามาดำน้ำดูปลาที่เกาะไก่นะครับผม ซึ่งน้ำใสมาก ปลาสวยๆทั้งนั้นเลยครับผม เด็กๆชอบ มากๆเลยครับ กับการดำน้ำดูปลาในครั้งนี้นะครับผม ลาไปก่อนครับท่านผู้ชม